ครับผม เพราะเห็ดฟางแบบบ้านๆ พอเราได้ก้อนเชื้อมาแล้วเราก็ มาขยี้นะครับเนาะ ขยี้ให้มัน แตกกัน แล้วเราก็นำไปใส่ กอง ฟางกองเฟียงเราแหละครับ ตัวนี้เพาะ แบบบ้านๆนะครับเด้อ นี่ ครับผม วันนี้ก็จะพามา เอาเชื้อเห็ดมาใส่เนาะครับเนาะเชื้อเห็ดฟาง เพาะแบบธรรมชาติ เอาใส่ ฟาง ก่อนเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันจิ เกิดบ่เนาะครับเนาะ
หลังจากที่เรา เอาเชื้อโรยแล้วเนาะครับเนาะ เราก็จะเอาผ้าคลุมไว้เอาน้ำรดแล้วก็ผ้าคลุมไว้ครับ เพื่อให้มัน เชื้อมันเดินเนาะครับเนาะ เกิดความชื้น แต่ว่าถ้าเราเปิดไว้ก็ดีกันครับ เพื่อให้ฝนตกใส่เนาะครับเนาะ มันจะได้ชุ่มชื้นมันจะได้ มันเปื่อย กลายเป็นเชื้อเห็ดครับ เห็ดจะได้เกิดเร็วเนาะครับเนาะ ครับ หลังจากนี้ก็อีกประมาณยี่สิบถึงสามสิบมื้อเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันครับ ครับผม ก็มา สามสิบมื้อแล้วครับเนาะ เราก็จะมาเบิ่งเห็ดกันครับ ว่ามันจะออกบ่ออกครับ แต่ว่าก็พอเห็นดอกเห็ดอยู่ครับ จุ่มนี้สามดอกพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามๆทั้งนั้นเลย กำลังจะบานแล้วครับ บ่ได้มาเบิ่งจักเที่ย สามดอกนี้ ป่นอิ่มครับ แต่ดอกใหญ่ๆ งามๆครับ ทำกับเรา พอแบบธรรมชาติครับ เราแค่เอาเชื้อเห็ดมาใส่ แล้วก็ปล่อยให้เห็ดเกิดเองตามธรรมชาติครับ เดี๋ยวเราจะหาเบิ่ง รอบๆครับ แต่ว่าก็เห็นหลายดอกอยู่ครับ ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง ใหญ่ใหญ่กว่าไข่เป็ดครับ ใหญ่ๆงามๆขาวๆบวบ จุ่มนี้ถือว่าออกหลายครับจุ่มนี้ ไม่ใช่ ออกลามมาพี่ครับฮอดเงากล้วยพี่น้องเลย อือ สวยๆครับสวยๆ ออกพี่ครับเงากล้วย พอมันถือฝนแล้วมันก็เกิด ความชื้นก็เกิดครับเห็ด มัน เกิดตั้งแต่ครับ จนบานเบิดละ น้ำครับฟอเบิดละ แต่ว่าก็ยังกินได้อยู่ครับ ดอกนี้ฟอเปื่อยแล้วครับ ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเราบ่ได้ดูแลหยังครับ ปล่อยให้มันเกิดเองตามธรรมชาติ แถวนี้กำลังเชื้อกำลังเดินครับ หาเบิ่งแถวนี้นำครับพี่น้อง ถ้ามันออกมา มันก็ถือว่ายังออกบ่ทันหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า ดอกน้อยมัน ก็หลายอยู่ครับ มันขาวๆเป็นจุดเป็นจุดแม่นเบิดครับพี่น้อง เกิดลามออกมาพี่ ใต้ก้อนอิฐ หลายอยู่พี่น้อง ดอกน้อยมัน กำลังเป็นจี เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันเห็นออกครับ เดี๋ยวมันจะลามออกเบิดแล้วพี่น้อง มันได้เกิดแล้ว เพราะว่าเชื้อเห็ดมันจะเดินไปเองมันครับ ถ้ามีความชื้น เดี๋ยวเรามาสรุปกันครับ ครับก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ